วันนี้มากับ เสียงฝนนะครับ ฝนตกหนักมาก กลมกล่อมมากครับ น้ำมะขามเปียกเนี่ย ตัวน้ำมะขามเปียกนะเพื่อน วันนี้มากับ บรรยากาศฝนตกนะเพื่อน ลงเม็ดนิดๆนะครับ ไม่รู้มันจะตกแรงหรือเปล่าครับ แต่มันตกแรงไปแล้วพักหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกินครับวันนี้ วันนี้ผมใช้เป็นตัว น้ำมันกากหมูนะเพื่อนๆ มันจะมีความหอมไปอีกแบบนะเวลาเอามาผัดกับข้าวอะไรเงี้ย ต่อไปก็ตามด้วย ตัวหอมแดงซอยเราเลยนะครับ ลวนให้มันหอมเลยนะเพื่อน ต่อไปผมจะตามด้วยตัว เนื้ออกไก่เรานะครับ กลิ่น หัวหอมนะเวลาเราไปเจียวกับน้ำมันนะเพื่อน มันจะหอมมากครับมันจะทำให้อาหารเรามีรสชาติดีนะครับ แล้วก็คั่วตัวไก่ ให้เกือบสุกเลยนะครับ เมนูนี้ง่ายอีกแล้วเพื่อนๆ กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นหอมแดงวันนี้เพราะว่า หอมหัวใหญ่มันหมด แล้วแต่สะดวกนะครับ ใครมีอะไรก็ใส่อันนั้นเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอตัวคั่วไก่แป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ตัวอกไก่เราก็เริ่มสุกนะครับ ต่อไปผมจะตามด้วย ตัวน้ำมะขามเปียกนะเพื่อนๆใช้ประมาณ3ฝักนะครับ แต่มะขามมันได้คือเปรี้ยวมากครับ ตัวไก่ผมก็ใช้ประมาณ4 ขีดนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลวนไปเรื่อยๆเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ตัวน้ำมะขามเปียกมันก็ได้ซึมเข้าไปในตัวเนื้อไก่แล้วครับ แล้วผมจะปรุงด้วย น้ำตาลนะครับ ต่อไปก็ใส่ น้ำปลาเพื่อน ตามด้วยตัว พริกป่นนะครับ วันนี้ขอแบบจี๊ดจ๊าดหน่อยเพื่อน เอาประมาณนี้เพื่อน น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ลองชิมตัว เนื้ออกไก่กับตัวน้ำที่เราปรุงไปนะครับ ความเปรี้ยว จากน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วมันจะตัดหวานนิดๆนะเพื่อน เอาครับแค่นี้พอครับ ความเค็มได้แล้วครับ ต่อไปก็ตามด้วย ข้าวคั่วนะครับ ปิดไฟนะเพื่อน ใส่ข้าวคั่วแล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งครับ กลิ่นหอมมากเพื่อน เดี๋ยวเราจะใส่ ผักชีที่หลังสุดเลยนะครับ คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันก่อน ที่แรกเหมือนน้ำจะเยอะนะครับ ประมาณนี้กำลังดีนะเพื่อน ไว้ขยำข้าวได้ด้วยครับ ปิดท้ายด้วยตัว ผักชีใบเลื่อยเรานะวันนี้ หรือเพื่อนๆเรียกอะไร ผักชีฝรั่งนะครับ เพิ่มความหอมครับ เรื่องรสชาติความเผ็ดความเค็ม ความเปรี้ยวเพื่อนๆต้องการแบบไหนปรุงแบบนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้คือขอจัดจานนิดนึงครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป จัดเสิร์ฟใส่จานกัน กินข้าวแบบหิวแล้วครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้มากับ เสียงฝนนะครับฝนตกหนักมาก ก็กะว่าจะรอให้ฝนหยุดแล้ว ค่อยมาทำคลิป ต่อนะเพื่อน ตอนที่ทำมันก็ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับแต่ว่า มันเริ่มเบาลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้มันเริ่มตกหนักอีกแล้วครับ สามทุ่มครึ่งนะครับ ไม่ไหวเพื่อน หิวข้าวครับ ซั่วไก่เราวันนี้ครับ กินข้าวเย็นด้วย ฟังเสียงฝนไปด้วยเพื่อน กลมกล่อมมากครับ น้ำมะขามเปียกเนี่ย เวลาเรามาทำกับข้าวเพื่อนมันจะมีความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็อมหวานนิดๆ เพื่อนๆลองไปทำตามมันดูครับ เจียวตัวหอมแดงก่อน แล้วค่อย ใส่ตัวเนื้อสัตว์ลงไป เผ็ดมากครับ ตอนนี้สายฝนก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เสียงน่าจะดังครับ เสียงฝนตกเพราะว่าที่บ้าน เป็นหลังคาเมทัลชีต หรือสังกะสีนะครับ เวลาฝนตกมันก็จะ มีเสียงดังนิดนึงครับ ก็ช่วงนี้ก็บางทีก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ มันก็จะเจออุปสรรคแบบนี้ครับ เวลาจะทำคลิปสักทีนึงครับ มันจะมีฝนตกบ้าง ตอนกลางวันก็ต้องไปทำงานนะครับ ตอนเย็น เลิกงานกลับมาก็จะมาทำคลิป ก็จะเจออุปสรรคแบบนี้ครับ บางทีฝนตกบ้าง ลมพัดแรงบ้าง จะเอา ไฟล์ภาพมาตัดต่อ บางทีไฟล์ภาพก็เสียนะครับ เพราะว่าผมใช้มือถือ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นอะไร อันไหนที่ กู้ไฟล์ภาพไม่ได้ก็พยายามตัดต่อลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนวิธีการทำเนี่ยคือ มันเป็นสไตล์ที่เราชอบทานนะครับ รสชาติแบบไหนทำแบบไหน แล้วก็ท่านเพื่อนสังเกตดูนะครับ ที่ผ่านมาที่ผมทำคลิปอะ เมนูเวลาผมปรุงมันจะปรุงไม่เยอะนะครับ แต่ รับรองอร่อยครับ เรื่องรสชาติเนี่ยเพื่อนๆสามารถไป ปรับเปลี่ยนได้นะครับว่า ต้องการ ความเผ็ดความเค็มความเปรี้ยว แบบไหนนะครับ เราสามารถเพิ่มเองได้เลย เพราะว่า เราแต่ละคน ทานรสชาติไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองทำวิธีนี้ดูนะครับ ลองดูครับ อร่อยครับ หอมมากครับ มันจะอารมณ์ เหมือนลาบนะครับ เป็นผ้าปะ <laughs> แต่นี่ผมเรียกว่า ซั่วไก่นะครับ ผมใช้เป็นตัวอกไก่นะเพื่อน ซั่วอกไก่ในน้ำมะขามเปียกครับ มันหอมตัวข้าวคั่วที่เราใส่เพิ่มมาด้วยนะครับ ตัวอกไก่เนี่ย เวลามันเพื่อนรวนนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆรวนไปเรื่อยนะครับ เวลาเราทำเสร็จเนี่ยเรามาทานน่ะ มันจะแบบ ไม่แข็งกระด้างนะครับ มันจะนุ่มๆครับ อร่อยมากครับวันนี้ สมกับการรอคอยครับ <laughs> ทำไปลุ้นไปว่า ฝนจะตกแรงไหม ก็เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้กินเช้านะครับ ก่อนไปทำงาน ก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำง่ายนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ เพื่อนๆลองทำ ตามดูได้ครับ เพื่อนๆชอบเป็นเนื้อหมูก็ได้นะครับ หมูสามชั้นหั่นเอาแต่ ตัวเนื้อมันก็ได้นะครับ แต่เวลาเราเอาไปรวนเนื้อสัตว์นะครับ รวนกับ ไฟใช้น้ำมัน หรือว่าเพื่อนๆใช้น้ำรวนก็ได้นะครับ แต่ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อย เนื้อสัตว์ของเรามันจะไม่ค่อยแข็งกระด้างนะครับ ส่วน พวกพริก พวกน้ำมะขามเปียกหรือว่าน้ำมะนาวเนี่ย น้ำปลาเนี่ย เพื่อนๆชอบรสชาติไหนปรุงตามที่เราชอบนะครับ ก็วันนี้ผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ